สวัสดีวันปีใหม่ไทยนะครับ ก็ความจริงมันต้องมีขันไง หาขันไม่ได้ก็ หยวนหยวนเอาเนาะ เอาเท่าที่มี ก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ คิดสิ่งใดสมตามปรารถนา แล้วก็ คิดเงินได้เงินคิดทองได้ทอง อะไรที่เคย ทำไม่ดีต่อกันก็ลืมๆกันไป เดี๋ยวเริ่มทำกันใหม่เนาะ ดอกไม้ เอาที่บ้านเนาะ ออกไปข้างนอกไม่ได้ เนี่ย ประเพณีไทยอะพอแบบพอเราได้ทำนะ มันก็ มันก็รู้สึกดีอะมันก็รู้สึกแบบสดชื่นเหมือนแบบเพิ่งอาบน้ำ เงี้ย มันก็แบบ สบายสบายตัว
สุขสันต์วันสงกรานต์นะครับ สวัสดีวันปีใหม่ไทยนะฮะ ขอให้ทุกคนแข็งแรงนะครับผมปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะฮะ ขอให้ทุกๆสถานการณ์มันคลี่คลายไวๆนะฮะ จะได้เจอกันสักทีนะครับ คิดถึงมาก
สวัสดีวันปีใหม่ไทยนะครับ ทุกคนครับผมก็ขอให้คิดสิ่งใดสมตามปรารถนานะฮะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผมใครที่เดินทางไปต่างจังหวัดก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับผมเมาไม่ขับนะครับ อย่าลืมติดแมสกับเจลแอลกอฮอล์ด้วยนะครับผมและทีนี้ก็ขอให้สถานการณ์ทุกอย่างมันคลี่คลายไวๆนะฮะเราจะได้มาเจอกันสักทีนะครับผมคิดถึงมากนะครับ สวัสดีครับ